ลงทุนกับตัวเองแค่ ห้าร้อยแปดสิบ ต่อเดือน ยังไงก็คุ้ม คุ้มขนาดไหนมาดูกันค่ะ ดูแลสุขภาพของคุณได้ง่ายๆ แค่หลักร้อยต่อเดือน ด้วยกาแฟ Shyne Coffee Plus ตัวนี้มีสารสกัดเข้มข้นมากถึง สิบเจ็ด ชนิดเลยนะคะ ที่สำคัญไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอล สามารถดื่มกาแฟได้อย่างสบายใจเลย ตัวกาแฟนะคะเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้เกรดพรีเมียมค่ะ ชงง่ายมากๆ สามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นเลย มีส่วนผสมของ acerola cherry นะคะ ช่วยเรื่องผิวลดคอเลสเตอรอล ส่วนผสมของ L-Carnitine ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและลดไขมัน ส่วนผสมของพรีไบโอติกและผง psyllium husk ที่ทำหน้าที่เป็นใยอาหารและช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่าย และยังมีสารสกัดอีกมากมายที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน และลดน้ำตาลในเลือดค่ะ หลังทานคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเอวเล็กลง ร่างกาย fresh สดชื่น สมองตื่นตัวทำงานได้ดีตลอดทั้งวัน แถมยังขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ ดีขนาดนี้นะคะต้องจัดแล้วค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ สาม กล่องค่ะทานได้หนึ่งเดือน ห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น เลือกใช้ Coffee Plus ให้ดูแลคุณนะคะ